สวัสดีค่ะ ช่อง OK desu ka วันนี้เราก็จะมาดูกันต่อในเรื่องของบทสนทนาสั้นๆภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นมาฟังเสียงกันเลยค่ะ
よん。
ねえ、何もそんなにツンツンしなくても。
いいえ、怒るなって言われても今度ばかりは無理です。
だから、あれは君の誤解だって、さっきから言ってるだろ。
偶然会っても立ち話なんてしてほしくないのよね、私としては。
เดาออกไหมคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร มาดูประโยคแรกกันเลย
ねえ、何もそんなにツンツンしなくても。
ねえ、何もそんなにスンスンしなくても。นี่ ไม่เห็นจะต้องหัวเสียเลยนี่นา คำว่า ซึนซึนนี่คือหัวเสียหงุดหงิดโกรธหรืออะไรประมาณนี้何もそんなにスンスンしなくても。
いいえ、怒るなって言われても今度ばかりは無理です。
いいえ、怒るなって言われても今度ばかりは無理です。แปลว่า ไม่ไม่ได้หรอก ถึงคุณจะบอกว่าไม่ให้ฉันโกรธ แต่ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ตอนนี้ คำว่าโอโคนี้แปลว่าโกรธเนาะ โอโครุนนัตเตอิวาเรเตโมะนี่คือถึงคุณจะบอกไม่ให้ฉันโกรธ คอนโดก็แปลว่าตอนนี้หรือว่าต่อจากนี้ตอนนี้ บาคาริเนี่ยก็คือเพิ่งจะ มูริก็คือเป็นไปไม่ได้คอนโดบาคาริวะมูริเดสก็คือตอนนี้เป็นไปไม่ได้หรอก
だから、あれは君の誤解だって、さっきから言ってるだろ。
だからあれは君の誤解だってさっきから言ってるだろう。だからก็คือดังนั้นเพราะฉะนั้นนะคะคิมินี่แปลว่าคุณ หรือเอาไว้ต่อท้ายชื่อคนก็ได้ ถ้าต่อท้ายชื่อจะออกเสียงว่าคุงนะคะ ใช้คันจิตัวเดียวกันเลย โกไคนี่ก็แปลว่าเข้าใจผิด ซักกิก็แปลว่าเมื่อเมื่อกี้เมื่อสักครู่เขาจะบอกว่าอืม คุณเข้าใจผิดไปเอง ผมอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ さっきから言ってるだろう
偶然会っても立ち話なんてしてほしくないのよね。私としては。
ยาวเนาะ 偶然会っても立ち話なんてしてほしくないのよね。私としてはฉันไม่อยากให้คุณไปคุยกับนางนั่น ถึงจะเจอกันโดยบังเอิญก็เถอะ กูเซนก็แปลว่าโดยบังเอิญ กูเซนอาเตโมะก็คือเจอกันโดยบังเอิญ ทาชิบานะแปลว่ายืนคุยกัน ทาชิก็แปลว่ายืนเนาะบานะนี่ก็คือใช้คำจีที่แปลว่าฮาฮานะที่แปลว่าพูดอะแต่ว่าพอมารวมกันก็จะออกเสียงว่าบานะ ทาชิบานะก็คือยืนคุยกัน โฮชิคือต้องการ แต่อันนี้โฮชิคุไนก็คือไม่ต้องการ โอเคนะคะ วันนี้เราก็ได้คำศัพท์อะไรบ้าง ซึนซึนแปลว่าหงุดหงิด อารมณ์เสีย โอโครุที่แปลว่าโกรธเนี่ยสามารถออกเสียงได้ว่าอิคารุได้ด้วยนะคะ ก็ไม่ยังไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่า ตอนไหนใช้โอโครุตอนไหนใช้อิคารุ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ ส่วนคำว่าคอนโดก็แปลว่าตอนนี้หรือว่าต่อจากนี้ บาคาริก็คือเอาแต่ มุริก็แปลว่าเป็นไปไม่ได้ ดัคระก็แปลว่าดังนั้น คิมิแปลว่าคุณ โกไคแปลว่าเข้าใจผิด ซากิแปลว่าเมื่อครู่ กูเซนแปลว่าบังเอิญ ทาชิบานะก็แปลว่ายืนคุยกัน โฮชิก็แปลว่าต้องการ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้คำศัพท์หลายคำเลยเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ですか？